พระโสดาบันกับพระอรหันต์ต่างกัน ในการเห็นธรรม อีกนัยยะหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย อินทรีย์หกเหล่านี้มีอยู่ หกเหล่าไหนเล่า หกเหล่าคือ จักขุนทรีย์ โสตินทรีย์ ฆานินทรีย์ ชิวหินทรีย์ กายินทรีย์ มนินทรีย์ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดอริยสาวก รู้ชัดแจ้งตามเป็นจริง ซึ่งความเกิดขึ้น ซึ่งความตั้งอยู่ไม่ได้ ซึ่งรสอร่อย ซึ่งโทษอันต่ำทราม และซึ่งอบาย อุบายเป็นเครื่องสลัดออก แห่งอินทรีย์หกเหล่านี้ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกนี้ เราเรียกว่าเป็นโสดาบัน มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อพระนิพพาน จักตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า ภิกษุทั้งหลาย อินทรีย์หกเหล่านี้มีอยู่ หกเหล่าไหนเล่า หกเหล่าคือ จักขุนทรีย์ โสตินทรีย์ ฆานินทรีย์ ชิวหินทรีย์ กายินทรีย์ มนินทรีย์ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดภิกษุรู้ชัดแจ้งตามเป็นจริง ซึ่งความเกิดขึ้น ซึ่งความตั้งอยู่ไม่ได้ ซึ่งรสอร่อย ซึ่งโทษอันต่ำทราม และซึ่งอุบายเป็นเครื่องสลัดออก แห่งอินทรีย์หกเหล่านี้ ดังนี้และเป็นผู้หลุดพ้นแล้ว เพราะไม่มีความยึดมั่น ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้เราเรียกว่าเป็นพระอรหันต์ ผู้มีอาสวะสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำสำเร็จแล้ว มีภาระอันปลงลง มีประโยชน์ ตนอันตามถึงแล้ว มีสังโยชน์ในภพสิ้นไปรอบแล้ว เป็นผู้หลุดพ้นแล้ว เพราะรู้โดยชอบ ดังนี้แล ความลดหลั่นแห่งพระอริยบุคคล ผู้ปฏิบัติอย่างเดียว ภิกษุทั้งหลาย สิกขาบท150แห่ง สิกขาบทนี้ ย่อมมาสู่อุเทศ ทุกกึ่งแห่งเดือนตามลำดับ อันกุลบุตร ผู้ปวารณาประโยชน์พากันศึกษาอยู่ ในสิกขาบทเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย สิกขาสามอย่างเหล่านี้มีอยู่ อันเป็นที่ประชุมลงของสิกขาบททั้งปวงนั้น สิกขาสามอย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า คือ อธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขา อธิปัญญาสิกขา ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แลสิกขาสามอย่าง อันเป็นที่ประชุมลงแห่งสิกขาบททั้งปวงนั้น ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีล ทำให้บริบูรณ์ในสมาธิ ทำให้บริบูรณ์ในปัญญา เธอยังล่วงสิกขาบทเล็กน้อยบ้าง และต้องออกจากอาบัติเล็กน้อยเหล่านั้นบ้าง ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเพราะว่าไม่มีผู้รู้ใดๆ กล่าวความอาภัพต่อการบรรลุโลกุตตรธรรมจักเกิดขึ้น เพราะเหตุสักว่าการล่วงสิกขาบทเล็กน้อย และการต้องออกจากอาบัติเล็กน้อยเหล่านี้ ส่วนสิกขาบทเหล่าใดที่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ที่เหมาะสมแก่พรหมจรรย์ เธอเป็นผู้มีศีลยั่งยืน มีศีลมั่นคงในสิกขาบทเหล่านั้น สมาทานศึกษาในสิกขาบทเหล่านั้นทั้งหลาย ภิกษุนั้นได้กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้ เข้าถึงแล้วแลอยู่ หรือว่าบางพวกยังไม่ได้ทำให้เกิดมี ยังไม่ได้แทงตลอด ซึ่งอานาสวะวิมุตติ แต่เพราะความสิ้นไปรอบแห่งโอรัมภาคิยสังโยชน์เบื้องต่ำห้า จึงเป็นอันตราปรินิพพายี ผู้ปรินิพพานในระหว่างอายุยังไม่ทันถึงกึ่ง หรือว่าบางพวกยังไม่ได้ทำให้เกิดมี ยังไม่ได้แทงตลอด ซึ่งอนาสวะวิมุตติ แต่ความสิ้นไปรอบแห่งโอรัมภาคิยสังโยชน์เบื้องต่ำห้า จึงเป็นอุปหัจจปรินิพพายี ผู้ปรินิพพานเมื่ออายุพ้นกึ่งแล้วจวนถึงที่สุด หรือว่าบางพวกยังไม่ได้ทำให้เกิดมี ยังไม่ได้แทงตลอดซึ่งอนาสวะวิมุตติ แต่เพราะความสิ้นไปรอบแห่งโอรัมภาคิยสังโยชน์เบื้องต่ำห้า จึงเป็นอสังขาระปรินิพพายี ผู้ปรินิพพานด้วยไม่ต้องใช้ความเพียรเรี่ยวแรง หรือว่าบางพวกยังไม่ได้ทำให้เกิดมี ยังไม่ได้แทงตลอด ซึ่งอนาสวะวิมุตติ แต่เพราะความสิ้นไปรอบแห่งโอรัมภาคิยสังโยชน์เบื้องต่ำห้า จึงเป็นสสังขาระปรินิพพายี ผู้ปรินิพพานด้วยต้องใช้ความเพียรเรี่ยวแรง หรือว่าบางพวกยังไม่ได้ทำให้เกิดมียังไม่ได้แทงตลอด ซึ่งอนาสวะวิมุตติ แต่ความสิ้นไปรอบแห่งโอรัมภาคิยสังโยชน์เบื้องต่ำห้า จึงเป็นอุทธังโสโตอกนิฏฐคามี ผู้มีกระแสในเบื้องบนไปถึงอกนิฏฐภพ หรือว่าบางพวกยังไม่ได้ทำให้เกิดมี ยังไม่ได้แทงตลอด ซึ่งอนาสวะวิมุตติ แต่เพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์สาม และเพราะ ความที่ราคะโทสะโมหะก็เบาบางน้อยลง เป็นสกทาคามี ยังจะมาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียวเท่านั้น แล้วย่อมกระทำที่สุด แห่งทุกข์ได้ หรือว่าบางพวกยังไม่ได้ทำให้เกิดมี ยังไม่ได้แทงตลอดซึ่งอนาสวะวิมุตติ แต่เพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์สาม เป็นผู้เอกพีชีคือจะเกิดในภพแห่งมนุษย์ อีกหนเดียวเท่านั้น แล้วย่อมกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ หรือว่าบางพวกยังไม่ได้ทำให้เกิดมี ยังไม่ได้แทงตลอดซึ่งอนาสวะวิมุตติแต่เพราะความสิ้นไป รอบแห่งสังโยชน์สามเป็นผู้โกลังโกละ จักต้องท่องเที่ยวไปสู่สกุลอีกสองหรือสามครั้ง แล้วย่อมกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ หรือว่าบางพวกยังไม่ได้ทำให้เกิดมียังไม่ได้แทงตลอด ซึ่งอนาสวะวิมุตติ แต่เพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์สาม เป็นผู้ สัตตคตุปรมะ ยังต้องท่องเที่ยวไปในภพแห่งเทวดาและมนุษย์อีก7 ครั้ง เป็นอย่างมากแล้วย่อมกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ภิกษุทั้งหลายผู้กระทำได้เพียงบางส่วนย่อมทำให้สำเร็จได้บางส่วน ผู้ทำให้บริบูรณ์ก็ย่อมทำให้สำเร็จได้บริบูรณ์ดังนี้ เราจึงกล่าวว่าสิกขาบททั้งหลาย ย่อมไม่เป็นหมันเลยดังนี้แล